คุณและก็ความรักของพระเจ้านั้น ดำรงอยู่กับพวกเราทุกคนในเช้าวันนี้เลยดีใจที่มีโอกาสได้เจอ พี่ตุ๊นะกับคุณพ่อ ตอนแรกเห็นแม่เข้ามาคิดว่าคุณแม่ขับรถมาเอง ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็เช้าวันนี้เรามีโอกาส อยู่ในเดือนของกุมภาพันธ์นะครับอาทิตย์แรกอาทิตย์แรกของเดือนเนี่ยจะเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง อะไรคือวันสำคัญของอาทิตย์แรกครับ ก็คือเอ่อมีพิธีมหาสลิดนะซึ่งเราเรียกว่าเป็นงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เอ่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีวันสำคัญวันหนึ่ง นะคือวันอะไรเรารู้ อ่าเป็นวันวาเลนไทน์ไม่ทราบพวกเราเองเตรียมอะไรไว้สำหรับคนที่เรารักเนี่ยครับ
เตรียมใจไว้
เตรียมใจ ไม่ทราบคุณพอมีเตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับภรรยา
เตรียมหมดทุกอย่าง
โอเค
ใจ
พวกเรา
เตรียมใช้งาน
เตรียมใช้งานพวกเราต้องไม่ลืมนะครับ ของเล็กๆน้อยๆที่เราทำให้กับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นแม่เรา ไม่ว่าจะเป็นภรรยาของพวกเรานะเราต้องทำนะในวันเกิดในวันสำคัญในวันวาเลนไทน์เนี่ยนะเพราะว่า ผู้หญิงนี้นี่นะต้องการนอกเหนือจาก การแสดงคำพูดแล้วเราต้องแสดงออกมาเป็นการกระทำด้วยวันนี้ผมจึงถือโอกาสได้มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับหัวข้อของความรักนะครับให้เราเปิดดูพระคัมภีร์ด้วยกัน ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ถึงข้อเจ็ด หนึ่งโครินธ์นะฮะบทที่สิบสาม ข้อสี่ถึงข้อเจ็ด หนึ่งโครินธ์นะครับ บทที่สิบสาม ข้อ สี่ถึงข้อเจ็ดนะครับ ครับที่สิบสามข้อสี่ถึงข้อเจ็ด เดี๋ยวนะทุกคนเจอไหมครับเจอนะเราจะอ่านด้วยกันครับ เป็นภาษาอะไรก็ได้เราอ่านออกมานะครับพร้อมๆกัน นะหนึ่งสองแล้วก็สามครับข้อสี่ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่างนะครับถ้าเราสังเกตดูในข้อท้ายข้อเจ็ดจะเห็นคำว่าทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างหรืออยู่เสมออยู่เสมอในภาษาอังกฤษแปลได้ดีมากทีเดียวนะครับ เอ่อถ้าเราจะให้ความจำกัดความของความรักเนี่ยพวกเราเองแต่ละคนเนี่ยอาจจะพูดที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับพระคัมภีร์เนี่ยก็ให้ความจำกัดความโดยผ่านทางอัครทูตเนี่ยเปาโลไว้เนี่ยในข้อที่สี่จนกระทั่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับผมเองจะพยายามอธิบายกันเป็นคำๆเป็นข้อๆนะไปและเป็นประโยคไปเพื่อพวกเราเองจะได้เข้าใจร่วมกัน แต่ว่าเราทราบดีไหมว่า คนที่เป็นคนประพันธ์ หนังสือเล่มนี้หรือเป็นพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยเราเข้าใจได้นั่นก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรามีโอกาสได้อธิษฐานเพื่อขอพระเมตตาที่คุณของพระเจ้าที่จะช่วยเรา พระวิญญาณของพระองค์ ทรงสอนเรา
To teach us.
เปิดตาใจเรา เพื่อเราจะได้เข้าใจ เพื่อจะได้เข้าถึง เพื่อเราจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พระองค์ต้องการที่จะให้เรา
What kind of love is?
เรียน รู้ และต้องการให้เราทำขอพระวิญญาณของพระองค์ทรงให้หัวใจของพวกเราเปิดออกพร้อมรับพระคำเพื่อพระคำเข้ามาที่จะ นำความอิ่มเอิบนำความชื่นชมนำความยินดี
To listen to the word of God and pray,
นำความสุขนำ
bring praise
สันติสุข
to our life
มาสู่หัวใจและวิญญาณทิพย์ของพวกเราทุกคน
and
เพราะเราอธิษฐาน ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะครับความรักนั้น